เห็ดที่ได้วันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ได้อยู่ประมาณ 3 กิโล 2 กิโล 3 กิโลนี่แหละค่ะทุกคน นะคะ อันนี้เลือกออกแล้วนะคะ ดอกสวยๆนะคะ ตรงนั้นจะเป็น ดอกไม่ค่อยสวยค่ะ ก็เลยเอาตากแห้งไว้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าหนูเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ เลิกโรงเรียนแล้วก็เลย พี่จุ๋มเล่าไปหับอยู่บ้านนะคะ ก็เลยมาเข้าป่าค่ะพี่น้องมาหาเห็ดนะคะ ฝนตกได้ 2-3 มื้อแล้วนะคะ ก็เลยมาหาเห็ดนะคะ พี่น้องจ้า นะคะ เนี่ยแหละค่ะป่าที่ ป้าหนูมาหาเห็ดนะคะ เนาะ เดี๋ยวป้าหนูมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดค่ะ
ป้าหนูมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง นะคะ มาพ้อเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ เห็ดที่ป้าหนูพ้อนะคะ นะคะ พุ้นไปพุ้นนะคะ เก็บเลยนะคะ ลงมือเก็บกันเลยค่ะ นี่ จ้ะพี่น้อง เห็ดเพิ่นถืกฝนแล้วค่ะ เพิ่นก็จะ เหลืองนะคะ เหลืองงามนะคะ พี่น้องนี่ นะคะ นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เพิ่นอยู่ใต้หญ้านะคะ พอเปียกฝนเพิ่นก็จะ อันใหญ่ไวนะคะ พี่น้อง นะคะ เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นมาจังซี่นะคะ จังซี่ คนเหยียบแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะดันหญ้าขึ้นมานะคะ ก็จะเก็บสักก่อนนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นหญ้าเครือนะจ๊ะพี่น้อง ต้องเก็บระวังแน่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอมน้ำแล้วเพิ่นจะมุ่นไวนะคะ เห็นบ่คะ เพิ่นแตกไวขนาดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ แบบนี้ เพิ่นจะดันหญ้าขึ้นมานะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้าหนูจะเก็บกองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจังตัดขาเด้อค่ะ เก็บให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จังซี่ เพิ่นก็สิอยู่ใต้หญ้านะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ ตอนป้าหนูออกจากบ้านมาฝนตกนะคะ พี่น้อง ตอนนี้แดดออกค่ะ เพิ่นก็จะดันหญ้าขึ้นมานะคะพี่น้อง งามงามจ้ะ นี่ค่ะ จังสีนะคะ จะอยู่ใต้หญ้านะคะ นี่ค่ะ หันมาทางนี้ นี่ค่ะพี่น้อง งามงามจ้ะ ต้องเบิ่งดีๆนะคะพี่น้อง ย่านเหยียบ ไปเหยียบเพิ่นนะคะ ก็จะอยู่ใต้หญ้านะคะ ดอกบ่งามก็มี ดอกงามก็มีนะคะ นี่ค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่นจะอยู่ใต้หญ้านะคะ ดอกน้อยๆ ตอนนี้ยังบ่ถืกอันนี้นะคะ ปิดไว้ หันมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ พี่ลาวไปทางใดบุนี่ ย่างแยกกันไปนะคะ ป้าหนูก็เลยย่างมานี่ มาเห็นอยู่นี่ว่าอันงวดก่อนที่มานะคะ เคยเก็บอยู่หม่องนี้นะคะ ก็เลยย่างมานี่นะคะ นี่ค่ะ มันจะอยู่ใต้หญ้านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เปิดหญ้าขึ้นมานะคะ เห็นน้อยๆนะคะ เป็นสีเหลืองๆอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่คะ คันป้าหนูกล้องส่ายก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ใต้หญ้านะคะพี่น้อง ดึงขึ้นมาจังซี่ ดอกเดียวเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ป้าหนูจะปิดกล้องไว้ก่อนนะคะ ก็จะหันมาฝั่งพี้ค่ะ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ พอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บอยู่เนาะ นะคะ มาหลังฝนตกก็จืดๆแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง เฉอะแฉะหน่อยนิดนึงเนาะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ป้าหนูกับเผลอลืมแนมกล้องจ้ะพี่น้อง โอ้ย แตกล่ะ แตก แตก จะหลับไปทางไหนอีก มีอีกบ่ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ มันอยู่ใต้หญ้าจังซี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ แตกเบิดค่ะ หญ้าหนานะคะพี่น้อง หญ้าจะหนาค่ะ นี่จ้ะ นี่ แล้วก็ป้าหนูเห็นอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย ดอก โอ้ย แตกเบิดค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ น่ะ โอ้ แตก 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 ดอกใหญ่เลยค่ะเนี่ย ตัวนี้แตกครึ่งค่ะ อันนี้ครึ่งดอกอยู่พี่ โอ้ บ่เอาค่ะ ปกไว้นี่ละ ขึ้นมาเอาตัวพี่กัน ขึ้นมาเอาตัวเทิงพี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะ งามเลยค่ะ พี่เราไปใส่เนาะบัด นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าหนูขอตัดขาก่อนค่ะพี่น้อง บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้จะบ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง ที่อยู่ใต้หญ้านะคะ ดอกงามๆ ค่ะ นี่อีกบ่ นี่ค่ะ มาทางนี้ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกนี่ โอ้ย สองดอกค่ะ ดอกอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ อย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าหนู เดี๋ยวจะพาข้ามไปเก็บฝั่งพุ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่พี่น้อง อยู่ใต้หญ้าค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่คะ นี่ นี่ค่ะ อยู่ใต้หญ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เหยียบแปดแปดเบิดแล้วบ่จักดอกค่ะ ตัวนี้เหี่ยวแห้งแล้วค่ะ บ่เอาค่ะ บ่งาม นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งดอกนี่ จุ่มนี่ มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกค่ะ หกดอกค่ะ ตัวนี้บ่เอาค่ะ บ่มี บ่งามนะคะ บ่งามนะคะ แต่ว่าเห็นมาใส่เนาะ นี่ก็แห้งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ นี่ เนี่ย ใต้หญ้านี่ค่ะ โอ้ย นี่เกือบเหยียบพี่น้อง บ่เห็น เนี่ยค่ะ บ่เห็น เกือบเหยียบแต่ มันจะอยู่ใต้หญ้านะคะ จังซี่นะคะ บ่งาม เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ค่ะบัดนี้ เนี่ย นี่บ่ เปิดเบิ่งค่ะ นี่จังซี่ค่ะพี่น้อง โจมขึ้นมาเลยค่ะ ปิดไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะที่ป้าหนูได้ ก็นั่น นะคะ เดี๋ยวป้าหนูขอตัดขาก่อนค่ะพี่น้อง นะคะ ได้คนละถังนะคะ อันนี้ของป้าหนูค่ะ อันนี้ของพี่จุ๋มค่ะ คนละถังค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ พากันมานะคะ ป้าหนูเลิกเรียนแล้วนะคะ มาฮอดป่าก็ 4 โมงแลงแล้วเนาะ ตอนนี้ 6 โมงค่ะ กลับละค่ะ ได้ถังหนึ่ง ได้พูนละถังนะคะ งามๆ งามๆ ค่ะ พุ้นน่ะของพี่จุ๋มเพิ่นเก็บ บ่มีขยะขยะอีหยัง เบิ่งของข่อยเก็บ <laughs> ขาก็บ่ได้ตัดก็มี
กระป๋องมาใส่หมากใหม่
นี่ค่ะ เห็ดที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ นะคะ ได้ประมาณ 3 กิโลได้นะคะ ถังหนึ่ง ถังพูนๆ นะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า นะคะ เห็ดที่ป้าหนูไปเก็บมามื้อนี้ล่ะค่ะ